สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เผลอๆแป๊บเดียวนะ อาจารย์รู้สึกว่าตัวเองเพิ่งจะทำคลิปของเดือนกรกฎาคมเพิ่งเสร็จไปเองนะคะ แล้วก็จะเดือนสิงหาแล้วล่ะนะ ก็เร็วมากนะคะ ปีปีหนึ่งเข้าสู่เดือนที่แปดนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร ใครที่ยังไม่ได้วางแผนอะไรกับตัวเองนะคะ อาจจะต้องมานั่งย้อนคิด แล้วก็มาตระหนักได้แล้วนะว่าชีวิตของเราใช้ชีวิตไปวันๆหรือเปล่า หรือได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางบวกบ้างหรือไม่นะคะ ก็ต้องมาตกผลึกกันหน่อยละ เดือนที่แปดแล้ว เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ อ่าเอาล่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยอย่างนี้แล้วกันนะคะ ในเดือนสิงหาคมอาจารย์จะพูดในภาพรวมของพลังงานดวงดาวตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ ว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะไปเจาะจงเหมือนเดิม แต่ละลัคนาราศีนะ ตามเรื่องของการเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่อาจจะต้องเตือนกันหรือแจ้งกันเพื่อให้เกิดความระมัดระวัง แล้วก็ตระหนักในการใช้ชีวิตกันมากยิ่งขึ้น การดูโหราศาสตร์ โหราศาสตร์คือหลักสถิติหลักพลังงานที่จับต้องได้นะ โหราศาสตร์ของจริงเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการตกผลึกคำนวณ แล้วก็สามารถที่จะมีเขาเรียกรูปแบบแพทเทิร์นนะคะ ที่เป็นเรื่องราวที่สามารถพิสูจน์ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นหลักที่สืบทอดกันมาต่อๆได้นะ ทีนี้วิธีการใช้โหราศาสตร์ให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดเนี่ยอาจารย์แนะนำนะ สมมุติเรารู้ว่าการพยากรณ์ของอาจารย์ประจำเดือนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคลิปที่เป็นภาพรวมภาพรวมมากๆเลยนะ มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่พยากรณ์ดวงของใครคนใดคนหนึ่งส่วนตัว เนื่องจากว่าแต่ละดวงชะตาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากๆ ไม่มีใครมีดวงที่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีใครมีชะตาชีวิตที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดแม้กระทั่งแฝดเองก็ตามหรือทวินนะฮะ ก็ไม่มีดวงชะตาที่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดาวทั้งสิบดวงนะคะ เอ่อ เรือนทั้งสิบสองเรือน องศา สามร้อยหกสิบ องศาที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งเอามาคำนวณเป็นกราฟดวงชะตาแล้วเนี่ย ทุกคนจะมีความแตกต่างและแฝงไปด้วยธาตุพลังงานอีกนะ หลายสิ่งอย่าง ทีนี้ในภาพรวมที่เราพยากรณ์กันแต่ละเดือนเนี่ย เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็จะบอกค่อยๆพูดค่อยบอกเข้าไปเพื่อให้หลายท่านที่ต้องการใช้ประโยชน์จากโหราศาสตร์จริงๆได้เกิดประโยชน์จริงๆนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเอาไปวางแผนชีวิตไปใช้ในการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ ตอนนี้จักรวาลกำลังทำงานถึงไหนแล้ว อาจารย์มองว่าจะเกิดประโยชน์จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินชีวิตคู่การทำงานหรือความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม มันช่วยได้จริงๆนะ เอาล่ะก่อนจะออกไปไกลนะคะ อาจารย์จะกลับมาที่เรื่องของดวงชะตาภาพรวมทั้งหมดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นตั้งแต่ วันที่สี่ละกันนะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมนะคะ เจ้าดาวพุธดวงนี้ย้ายเข้าสู่ราศีกันเดี๋ยวนะคะ เจ้าดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันละ ดาวพุธคือดาวความคิดจำได้ไหมอาจารย์พูดบ่อยๆ คือดาวแห่งความคิด คือดาวแห่งการ communication การสื่อสาร การคิด การคิดที่เป็นเรื่องจริงจังนะ การตกผลึก ดาวพุธจะแตกต่างจากดาวอังคาร อังคารคือดาวแห่งความคิดได้เหมือนกัน แต่เป็นความคิดอะไรที่มันแบบวูบวาบรวดเร็วเร่งด่วนนะฮะ แต่ดาวพุธจะเป็นความคิดที่จริงจัง ซีเรียส แล้วดาวพุธย้ายเข้าไปในราศีกันตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมต้นเดือนเลยอะราศีกันคือราศีธาตุดินเนาะ เป็นราศีที่หนักแน่นทำได้จริงละเอียดรอบคอบ แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของตรรกะเหตุผลมากกว่าในเรื่องของอารมณ์และจินตนาการ เวลาที่ดาวพุธเขาย้ายไปในราศีกันมันเป็นบ้านตัวเองด้วยนะ เพราะว่าลัคนาราศีกันน่ะมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ การย้ายกลับไปบ้านตัวเองมันส่งผลให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกสบายอยู่แล้วในบ้านตัวเองนะฮะการจัดการกับรายละเอียดของคุณก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นในเดือนเดือนนี้นะ หลายๆคน ทำได้ดีมากๆ แล้วก็จะมีความแม่นยำในการพูดการคิดการตกผลึกทางความคิดอะไรต่างๆนะคะ ระวังความคิดในเชิงข้อเท็จจริงที่มันอาจจะมากเกินจริงไปหน่อยนะ จนลืมว่าจินตนาการหรือการใช้เซนส์การใช้อารมณ์ความรู้สึกก็สำคัญไม่แพ้กัน อาจารย์มักจะพูดเสมอนะ ถ้าคนที่พยากรณ์ดวงส่วนตัวกับอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าถ้าคุณเป็นลัคนาราศีกัน คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่ใช้เซนส์หรือความรู้สึกหน่อย เพราะว่าตัวคุณเวลามีอะไรมากระทบ คุณจะใช้ตรรกะเหตุผลเสมอเลยอะนะ มาดูเรื่องตรรกะมาใช้เป็นเหตุผลทั้งหมดเลย เอ้คนนี้ทำไมเขาไม่รักเราอ่ะ เหตุผลต้องเป็นแบบนี้แน่เลย แต่คุณลืมใช้อารมณ์และความรู้สึกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่มีลัคนาราศีธาตุดินนะคะ ชาวมังกรเอ่ยพฤษภเอ่ยนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดในเดือนนี้สักเล็กน้อย ถ้าคุณจำเป็นต้องคิดอะไรก็อย่าเผลอคิดมากคิดเป็นข้อเท็จจริงเกินไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือคนอื่นเขาจะมองว่าเราเป็นประเภทไร้จินตนาการก็เป็นไม่ได้นะคะ อาจจะต้องใส่อารมณ์เพิ่มเข้าไปนิดนึง เอาล่ะหลังจากนั้นนะคะ พลังงานในเดือนนี้นะคะสิ่งที่สำคัญมากๆที่อาจารย์อยากเน้นหนักให้เห็นเนาะคือเส้นนี้นะคะนี่เส้นสีแดงตรงนี้มุมสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหม มุมสามเหลี่ยมตรงนี้คือพลังงานของดาวสามจุดที่ส่งผลต่อดวงชะตาของหลายๆคนนะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณมันมีดาวอะไรเข้าไปสถิตในพื้นดวงนะเวลาดาวพวกนี้เขาทำมุมส่งผลไม่ว่าจะเป็นมุมท้าทายหรือมุมที่ดีก็จะทริกเกอร์หรือว่าจุดชนวนให้เกิดเหตุการณ์นั้นๆกับดวงชะตาของคุณอาจารย์ขอแจกแจงนะเอาไว้หลายๆคนนะซึ่งสนใจโหราศาสตร์แล้วก็อยากจะเรียนรู้นะคุณก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์ไปด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องดีดีกว่าอาจารย์พูดไปนกแก้วนกขุนทองฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะอย่างน้อยลองเปิดใจรู้โหราศาสตร์คุณสามารถเตรียมรับมือกับมันได้อันดับแรกก่อนเลยนะคะยูเรนัสกับดาวอังคารนะ ดวงนี้คือยูเรนัสดวงนี้คืออังคารนะยูเรนัสกุมกับอังคารนะคะตั้งแต่จริงๆกุมกันตั้งแต่เดือนกุมมิถุนายนแล้วนะคะพลังงานของยูเรนัสที่กุมกับดาวอังคารในราศีพฤษภราศีธาตุดินพฤษภคือราศีของคนดื้อนะคะคือราศีของการที่เขาเรียกว่าหนักแน่นอดทนอึดมากเป็นราศีการเงินด้วยยูเรนัสกับ ดาวอังคารยูเรนัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลันอังคารคือดาวแห่งเทพเจ้าแห่งมานะความมุมานะความมุ่งมั่นอะไรต่างๆเวลาเขากุมกันมันส่งผลให้เกิดเรียกว่าการดึงดูดนะคะการดึงดูดที่ชัดเจนที่สุดคือ accident prone หรือว่าการดึงดูดอุบัติเหตุนั่นเองสำคัญมากๆดอกจันร้อยดอกให้อาจารย์เลยตรงนี้เนาะความบุ่มบามความใจร้อนเลือดตกยางออกดึงดูดอุบัติเหตุเข้าหาตัวเองสามารถเกิดขึ้นได้มากๆโดยเฉพาะกับคนที่เป็นลัคนาราศีพฤษภนะคะจะเด่นชัดมากเพราะอยู่ในเรือนตัวเองหรือคนที่มี พฤษภอยู่ในเรือนที่หกของตัวเองนะคะอยู่ในเรือนที่หกในเรือนที่เก้าเรือนที่สิบสองอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปแล้วคุณดูปรากฏการณ์ในเดือนนี้นะยูเรนัสยูเรนัสกุมกับอังคารแล้วนะ ยูเรนัสเรือนดวงนี้นะคะทำมุม square กับดาวเสาร์อาจารย์เขียนให้ยูเรนัส square กับดาวเสาร์ก่อนและยูเรนัสก็ square กับดาวอาทิตย์ ยูเรนัสแล้วก็ square กับดาวอาทิตย์ ยูเรนัส square กับดาวเสาร์เป็นอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วนะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันนะฮะบางคนช็อกอึ้งเครียดนะซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่งานเนี่ยทำมาหลายปีแล้วทำมาเป็นสิบปีทำมาเป็นสิบปีอยู่ๆโดนออกอยู่ๆโดนไล่ออกโดน strike นะคะหรือชีวิตคู่ที่คุณอยู่ด้วยกันจนลืมไปแล้วว่าคุณก็มีคู่รักที่ดีอยู่อยู่ๆก็เลิกชีวิตคู่หรือมีการหย่าร้างกันซะดื้อๆถ้าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังส่วนยูเรนัสที่ square กับดาวอาทิตย์อีกมันบ่งบอกถึงลักษณะของความกดดันน่ะภาวะกดดันทางจิตใจนะหลายๆคนไปเจอกับปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงการเครียดมากเกินไปนะฮะแล้วก็ ความดื้อรั้นนะการท้าทายจากผู้ใหญ่หรือการโดนทดสอบจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างบททดสอบจากการที่ยูเรนัส square กับอาทิตย์เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยรู้ว่าคุณจะยอมแพ้ไหมหรือจะสู้หรือเปล่าอิทธิพลส่วนมากจะเกิดกับคนที่เป็นสามีของเราหรือเพศชายในชีวิตเราจะสร้างปัญหาให้เราได้นะคะยังไม่วายไม่วางนะคะดาวอาทิตย์ดวงนี้ก็ยังไปเล็งกับดาวเสาร์อีกคุณดูนะ อาทิตย์ก็ยังไปเล็งกับดาวเสาร์อีกนะคะอ่ายูเรนัส square เสาร์แล้วยูเรนัส square อาทิตย์แล้วอาทิตย์ก็ยังไปเล็งกับดาวเสาร์อีกอะมันส่งผลมากๆในเรื่องของผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยการต่อต้านการท้าทายเหตุความรุนแรงถ้าเป็นเรื่องของมหภาคหรือเป็นเรื่องของโลกหรือเรื่องของประเทศเนี่ยก็บ่งบอกถึงเรื่องความรุนแรงนะคะการเกิดปัญหาทั้งภายในและภายนอกการขาดแคลนนะช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติช่วงเวลาแห่งการที่จะต้องเกิดในเรื่องของการทำลายอะไรประมาณนี้นะคะไม่หนำซ้ำเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงแค่ยูเรนัสกับเสาร์ยูเรนัสกับอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล็งเสาร์นะอังคารอีกดวงนึงค่ะโอ้โห อังคาร square เสาร์เช่นกันคุณดูนะแล้วอังควาอังคาร square อาทิตย์เช่นกัน แล้วอาทิตย์ก็ไปเล็งเสาร์เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วอังคาร square เสาร์อังคาร square อาทิตย์หมายถึงอุบัติเหตุเหมือนกันการโดนปิดกั้นจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะการที่ไปเจอในเรื่องราวของการเขาเรียกว่าโดนบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างจากผู้ใหญ่ด้วยก็ได้เช่นกันเอาล่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังอุบัติเหตุช่วงเวลาของการที่เอาโทสะไปลงกับคนรอบตัวเดี๋ยวอาจารย์จะพูดภาพรวมก่อนและอาจารย์จะมาเจาะแต่ละราศีว่าต้องระวังราศีไหนต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่อาจารย์จะบอกคุณว่าตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงสิบแปดสิงหาคม ห้าถึงสิบแปด ออกัสสิงหาคมอาจารย์แนะนำให้หลายๆคนทุกๆราศีทุกๆคนเลยก็ได้นะคะตั้งมั่นอยู่ในเรื่องราวของสงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเองพลังงานมันส่งผลให้คุณเลือดตกยางออกมันส่งผลให้คุณเครียดกดดันภาวะทางจิตใจเป็นไปได้พยายามอย่าเสพข่าวเยอะอย่าเสพสื่อลบๆเยอะนะคะเพราะมันจะส่งผลบั่นทอนจิตใจคุณแน่นอนแล้วช่วงนั้นนะถ้าคนยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วอาจารย์บอกเลยนะบีบมากบีบมากอาจจะมีข่าวอาจจะมีสถานการณ์โลกหรือสถานการณ์เกี่ยวกับโรคโควิดหรือโรคภัยหรือสถานการณ์เกี่ยวกับสงครามเกิดขึ้นอีก นะคะทั้งต่างประเทศและในประเทศก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าได้ตระหนกตกใจค่ะแค่มีสติตั้งมั่นแล้วก็เสพสื่ออย่างมีสติเท่านั้นนะทุกอย่างจะผ่านพ้นเอาจริงๆนะพลังงานและอิทธิพลแบบนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะแล้วอาจารย์คำนวณมาให้แล้วล่ะจริงๆมันอยู่กับเราทั้งเดือนแต่ว่าถ้ามันจะครบทุกดวงและทำมุมกันแบบนี้ส่งผลเป็นสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าแบบนี้นะโอ้โหห้าถึงสิบแปดสิงหาคม ระมัดระวังนะคะระมัดระวัง หลายคนฟังอาจารย์พูดแล้วในเรื่องของกลุ่มดาวที่เป็นทำมุมสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันแล้วเครียดนะแล้วกังวลนะคะเอาล่ะรู้เอาไว้จะได้ป้องกันระวังรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะเอาไว้ได้ป้องกันระวังเวลามันเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อะไรขึ้นกับตัวเองไม่ใช่เรื่องตัวเองหรือเรื่องของระดับมหภาคระดับโลกระดับของประเทศก็ตามก็จะได้มีการระวังแล้วก็รู้ทันนั่นเองนะคะทีนี้นอกจากในเรื่องของพลังงานตรงนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะวันที่แปดเดือนแปดนะคะเราเรียกว่า The Lion's Gate Portal Opening นะเป็นการเปิดประตูต้อนรับสู่อาณาจักรของราศีสิงห์สู่อาณาจักรของลีโอนะคะของสิงโตนะคะประตูของสิงโตได้เกิดขึ้นมันเกิดจากการทำมุมกันของดาวซิริอุสนะคะดาวโลกแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่เข้าอยู่ในราศีสิงห์ส่งผลทำให้เกิดพลังงานการเปิดประตูอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายๆคนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงจังนะคะทั้งทางเรื่องทางโลกและทางจิตวิญญาณยังไงก็ตามนะฮะอาจารย์ขอทำคลิปแยกต่างหากในคลิปหน้าละกันมาดูกันต่อนะคะวันที่สิบสองนะสิงหาคมนะคะเจ้าดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์อาทิตย์อยู่ราศีสิงห์อยู่แล้วเวลาดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์เป็นไงราศีสิงห์คือเรือนที่ห้าถูกไหมคือเรือนแห่งความโรแมนต์นะคะคือเรือนแห่งความรักอยู่แล้วหลายคนเจอคู่แน่นอนหลายคนเจอความรักครั้งใหม่นะคะแต่ความรักครั้งใหม่ที่คุณเจอมีเงื่อนไขแน่นอนอาจารย์บอกเลยนะเพราะอาทิตย์ดวงนี้อย่าลืมว่าเล็งกับเสาร์อย่าลืมว่าเล็งกับเสาร์และอย่าลืมว่า square กับยูเรนัสแล้วก็อังคารอยู่เนี่ยนะฮะมุมสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นความรักที่จะเจอจะเจอกับความรักแหละนะแต่ว่าต้องอาจจะอาจต้องมาดูนิดนึงว่าในพื้นดวงของคุณบางคนมีดาวอะไรสถิตอยู่นะภาวะตรงนั้นนะฮะก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่วารกรรมแต่ละคนดาวศุกร์เข้าในราศีสิงห์คุณจะใจกว้างคุณจะใจดีคุณจะใจใหญ่มากยิ่งขึ้นคุณจะเห็นความรักเป็นสิ่งงดงามยิ่งใหญ่นะคุณจะภาคภูมิใจในรักแล้วก็มีน้ำใจกับในเรื่องทั้งความรักและเรื่องการเงินด้วยเพราะดาวศุกร์คือดาวการเงินเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะตามมาพอดาวศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์มันใจกว้างอ่ะสิงห์เป็นพวกคนใจกว้างเนาะสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะฟุ่มเฟือยไงนะคะฟุ่มเฟือย compulsive behavior พฤติกรรมการฟุ่มเฟือยใช้เงินฟุ่มเฟือยไปหมดนะแต่คุณก็จะมีความใจกว้างหรือเป็นที่ยอมรับนับถือก็ได้นะคะทีนี้วันที่สิบสองเนี่ยนอกจากเกิดในเรื่องของดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในดาวราศีสิงห์แล้วเนี่ยก็จะเกิดฟูลมูนนะคะฟูลมูนหรือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นนี่ในเรือนราศีกุมนะคะเกิดฟูลมูนขึ้นที่สิบเก้าองศาอควาเรียสราศีกุมฟูลมูนในครั้งนี้อาจารย์จะบอกว่าเป็นฟูลมูนที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะพระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้เพราะมันสะท้อนน่ะมันเกิดในวันที่สิบสองใช่ปะอาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าไอ้สามเหลี่ยมเมอร์มิวดานั้นน่ะจะเกิดอิทธิพลอยู่ตั้งแต่สิบวันที่ห้าถึงสิบแปดคุณดูสิฟูลมูนที่เกิดขึ้นน่ะมันอยู่ในช่วงที่เกิดพลังงานแบบต่อต้านพลังงานลบๆพลังงานที่เป็นเรื่องของความ ร้ายๆอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า full moon ครั้งนี้กับแต่ละคนน่ะจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยอาจารย์พูดต่อนะฮะเขาส่งผลที่ดีไหมก็ส่งผลที่ดีนะฮะเพราะว่าดาวศุกร์ในช่วงปลายปลายเดือน ยี่สิบ ไปแล้ว ก็จะทำมุม trine กับดาวพฤหัสนะฮะเส้นสีน้ำเงินนี้เนาะแล้วก็ทำมุม trine กับดาวเนปจูนนะก็ถือว่าส่งผลที่ดีได้บ้างยังกลบพลังงานลบๆหลายๆสิ่งได้บ้าง ต้องไปดูในเรือนชะตาแต่ละท่านอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอมาใน chapter ต่อไป อ่ะพอมาใน chapter ต่อไปนะคะช่วงปลายปลายเดือนละตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปละกัน พลังงานของดาวศุกร์ดวงนี้ถ้าคุณสังเกตนะเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนชาร์ตใหม่แล้วเนาะเพราะดาวมันโคจรไปละพลังงานของดาวศุกร์ดวงนี้นะคะก็จะทำมุมเล็งกับดาวเสาร์คุณดูนะศุกร์ เล็งกับเสาร์ คนที่มีดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ในพื้นดวงหมายถึงอะไรอะ fear of love กลัวความรักปมกลัวความรักหรือเป็นพวก hopeless romantic อะรักงมงายอ่ะมักจะเลือกคนผิดเสมอ มักจะเลือกคนที่ไม่ใช่เสมอนะคะ รู้ว่าคนนั้นไม่ใช่ รู้ว่าคนนั้นไม่มีโอกาสครอบครอง แต่ก็ยังรักนะ เวลาเกิดปรากฏการณ์ในดาวจรทรานสิตอ่ะหรือว่าการที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ที่ไม่ใช่พื้นดวงอ่ะนะคะศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ส่งผลต่อการไม่เหมาะเลยกับช่วงนี้จะพบรัก นะหรืออาจจะพบคนที่เข้ามาดีลแต่คุณต้องระวังเพราะคนคนนี้อาจจะดีลด้วยยากระวังเรื่องการเลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีจักรวาลกำลังบอกคุณว่าการที่ศุกร์เล็งกับเล็งกับดาวเสาร์อยู่เป็นช่วงที่คุณไม่ควรที่จะเริ่มความรักครั้งใหม่นั่นเองนะฮะโดยควรที่จะเคลียร์เรื่องเก่าๆให้จบก่อนในด้านการเงินก็มีปัญหาเช่นกันศุกร์นอกจากเล็งกับเสาร์แล้วอย่าลืมสิศุกร์ square ยูเรนัสอีกคุณดูสิและยูเรนัสก็ไป square กับเสาร์ต่ออีกทอดนึง โอ้ยนะคะศุกร์ square กับยูเรนัสต่อ พลังงานของด้านการเงินปุบปับฉับพลันมากอาจารย์บอกเลยนะช่วงปลายเดือนหลายๆคนการเงินปุบปับฉับพลันเข้ามากออกมากคุณกระเสือกกระสนด้านการเงินน่ะนะกระเสือกกระสนด้านการเงินปัญหาของชีวิตคู่ก็จะถูกทดสอบจากความน่าเบื่อด้วยนะหลายๆคนเงินทองรั่วไหลโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะคะเป็นเพราะคุณอาจจะสร้างรากฐานมาไม่มากพออย่างนั้นนะคะก็เป็นไปได้ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะจะเกิดนิวมูนขึ้นอีกครั้งหนึ่งในราศี กันเนาะในราศีกันนิวมูนครั้งนี้เกิดที่ราศีกันห้าองศาอ่าไม่ใช่เกิดที่ราศีกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเกิดนิวมูนขึ้นในราศีกันนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม นิวมูนครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่สี่องศาราศีกันเนาะนิวมูนครั้งนี้เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลในหลายๆครั้งเหมือนกับครั้งที่แล้วที่นิวมูนที่เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่เกิดขึ้นในราศีกรกฎเป็นการบ่งบอกถึงการเริ่มต้นนะคะการเข้าสู่ซัมเมอร์อะไรใหม่ๆนะของราศีกันจะเกี่ยวของข้องกับเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ๋ออาจารย์ลืมตรงนี้นิดนึงนะฮะลืมตรงนี้นิดนึงลืมบอกว่าดาวอาทิตย์ตอนนี้ก็ shift energy เข้าสู่ราศีกันเรียบร้อย นะคะ ดาวพุธเข้าสู่ราศีตุลและดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ช่วงปลายเดือนพลังงานทุกอย่างอาจจะมาในลักษณะของแรงกระตุ้นที่ทำให้คุณซีเรียสทำได้จริงนะคะ หนักแน่นเพราะดาวอาทิตย์ก็เข้าอยู่ในกันเนาะ ดาวอังคารก็เข้าอยู่ในเมถุนล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในของคนแต่ละราศีนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะเจาะประเด็นค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ เรื่องของการงานนะ ในเรือนที่หก เรือนการงานของคุณเนี่ย ดาวที่เป็นดาวเจ้าพลังงานลบๆเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นยูเรนัสกุมกับอังคารอยู่ในเรือนการงานของคุณ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างในลักษณะที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดึงดูดอุบัติเหตุได้ง่าย อาจารย์แนะนำให้ระวังระวังระวังสุดๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้อย่าง อย่างง่ายกว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้ทำงานที่มันต้องเสี่ยง อาชีพความเสี่ยงนะคะ รัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้าปีนเสาไฟ ขุดลอกท่อนะ ทำการโยธาอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความอุบัติเหตุ หรือเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นอุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังนะฮะ เลือดตกยางออกสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายมากๆนะ ดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในเรือนที่เก้า การเดินทางก็เช่นกันยังส่งผลด้วยนะ ถ้างานคุณต้องเดินทางก็ยังส่งผลต่อลักษณะของการกระตุ้นอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานอีกหนึ่งนะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการสื่อสาร พ่อค้าแม่ค้าซื้อมาขายไปหรือการสื่อสาร ต้องใจเย็นๆ ระวังอารมณ์ร้อนเนาะ ดาวเสาร์ square กับยูเรนัส อังคาร square กับเสาร์ อารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ โทสะ เสาร์กับอังคารนี่ตัวดี เสาร์ square อังคารนี่ตัวดี ยิ่งคนทำงานที่ต้องไลฟ์สดออกหน้ากล้องเป็นสื่อสังคม พ่อค้าแม่ค้านะคะ คุณระวังนะ คุณจะมีคนมายั่วโทสะยั่วโมโหคุณ แล้วคุณก็จะใจร้อน ทีนี้มันก็จะส่งผลกระทบเสื่อมเสียกับเรื่องงานในอนาคต เพราะฉะนั้นหายเข้าหายหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ deep breath นะคะ ใครจะมาคอมเมนต์อะไรบ้าบอค่อยฟ้องทีเดียวค่ะนะ หรือไม่ก็ปิดตาข้างเดียวนะ ปิดตาไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นนะ โทสะคุณจะพุ่งพล่านมากๆนะในเรื่องการงาน อาจารย์ขอใบหนึ่งสิ ให้จักรวาลเตือนขึ้นมาหน่อย The Hierophant ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บ่งบอกถึง การงานของคุณเอาล่ะ ได้รับการคุ้มครองดวงชะตาจากผลบุญที่คุณทำ ราศีธนูดาวประจำตัวคุณคือดาวพฤหัส ถูกไหม คือดาวพฤหัสและดาวพฤหัสอยู่เรือนที่ห้าในราศีเมษ ดาวพฤหัสนี่แหละหมายถึง Hierophant พลังงานศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระที่คุ้มครองเรือนชะตาคุณอยู่ เอาล่ะ ยังไงก็ตามจากร้ายก็สามารถกลายเป็นดีได้แค่ไม่ประมาท ทีเนี้ยอาจารย์เห็นไพ่ใบนี้ขึ้นอาจารย์ใจชื้นนะกับคนที่ทำงานเสี่ยงๆอะ ถ้ามีสามีหรือมีเขาเรียกว่าแฟนหรือคู่หรือใครก็ตามญาติพี่น้องทำงานเสี่ยงๆอาจารย์อยากให้เตือนเขานะถ้าเขาเป็นลัคนาราศีธนูนะคะต้องระมัดระวังการเดินทางอะไรต่างๆอยู่ๆต้องเข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะ หรือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอ่ะอาจารย์ว่าอาจารย์ว่ามันมีเกณฑ์นะคะมันมีเกณฑ์ที่อาจจะ อาจจะ หนักเป็นเบาอ่ะได้อ่ะหนักเป็นเบาอ่ะได้นะคะ อืม อีกประเด็นหนึ่งคือลักษณะของคนที่ไปต่อต้านกับผู้ใหญ่อะในเรื่องงานอะหัวหน้างานเราหัวหน้าไม่เห็นด้วยโดนปิดกั้นโดนท้าทายนะคะตัวเรามีการมีการดวนวางตัวให้เป็นแคนดิเดตในการที่จะจะจะได้รับตำแหน่งใหม่ปรับตำแหน่งอย่างเงี้ยเนาะอยู่ๆก็มีคนนึงเดินเข้ามาบอกว่าไม่เห็นด้วยฉันไม่เห็นด้วยเนี่ยนี่แหละเขาเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขัดนะคะผู้มีอำนาจขัดไปหมด อ่ะนะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงการงานไหมมีมีด้วยนะคะมีด้วยนะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้านการงานนะอิทธิพลของยูเรนัสกับดาวเสาร์ เสาร์อยู่เรือนที่สามยูเรนัสเรือนที่หกหลายคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจากการงานแบบกระทันหันน่ะ จบแบบกระทันหันน่ะโดนความเครียดจู่โจมก่อนแล้วถึงจะจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันจะผ่านพ้นอืม ต่อไปเดี๋ยวนะเรือนที่สิบอ๋ออาจารย์ลืมดูไปนะเกิดนิวมูนในเรือนที่สิบของคุณในราศีกันนะดีดีค่ะดีค่ะแล้วดาวพุธอยู่ในราศีกันด้วยอ่ะในเรื่องของงานถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดตรรกะการลงดีเทลการลงรายละเอียดคุณจะเป๊ะมากนะในเดือนนี้คุณจะเป๊ะมากๆนะคะนิวมูนด้วยเกิดการเริ่มต้นใหม่หลายคนได้เริ่มงานใหม่นะปลายเดือน มันเกิดนิวมูนที่ยี่สิบเจ็ด นิวมูนวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะเพราะฉะนั้นเดือนกันยายนมีหลายๆคนมีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่นะได้งานใหม่ที่ดีดีนะคะทีนี้ด้านของการเงินบ้างนะดาวศุกร์ ย้ายเข้าในเรือนที่เก้าหลายคนถ้ามีแฟนชาวต่างชาติหรือมีคนอุปถัมภ์อยู่อาจารย์ว่าได้เงิน ได้เงินจากแฟนชาวต่างชาติได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือทางการเงินนะดาวศุกร์เข้าเรือนที่เก้านะมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคนที่มีการเดินทางเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศคุณมีเกณฑ์การได้เงินมาจากจุดนั้นด้วย ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีดาวศุกร์จะให้คุณกับคุณมากๆตั้งแต่ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบห้า แต่หลังจากนั้นน่ะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงหลังสิบเก้าไปแล้วนะเพราะศุกร์สแควร์ยูเรนัส ทางการเงินก็อาจจะมีปัญหามาให้คุณได้ปวดหัวนะได้ขบคิดนิดนึงแหละในช่วงหลังจากนั้นทีนี้อาจารย์ขอดูไพ่การเงินสักใบสิ The Sun คุณเห็นไหม เป๊ะมาก คุณได้เงินน่ะนะ ยิ่งเป็นคนเงื่อนไขเหมือนที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้นะ เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ เกี่ยวข้องกับแฟนชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ต่างถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้ ทำงานต่างประเทศก็ได้นะฮะ คุณมีเกณฑ์การได้เงินแล้วดีมาก The Sun ดีสุดๆ ต่อไปความรักความสัมพันธ์ล่ะ ดาวศุกร์เข้าเรือนที่เก้า จะรออะไรล่ะคะ เจอความสัมพันธ์ระหว่างเดินทางสิเขาเรียกเนาะหรือไม่ก็เจอความสัมพันธ์ลักษณะของต่างชาติต่างภาษาสายฝอเตรียมเฮค่ะอาจารย์พูดเลยนะ สายฝอเตรียมเฮได้เลย เพราะมีเกณฑ์การเจอคู่แบบชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็จะส่งผลดีกับตัวคุณ ทีนี้ในเรื่องดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ห้า เรือนที่ห้าเป็นเรือนโรแมนต์ของคุณอยู่แล้วนะ ชาวลัคนาราศีธนู อ่ะธนูได้มีความสัมพันธ์สักทีนะหลังจากรอมานานนะอาจารย์ว่านะ ในเดือนในช่วงเดือนเดี๋ยวนะ สิงหากรกฎาในช่วงเดือนมิถุนามิถุนาไม่รู้เจอคู่มาไหมนะ ถ้าใครยังไม่เจอนะคะ ก็มีลุ้นในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานะ หนึ่งคนโสดนะคะ The Moon เป็นลักษณะความคลุมเครือการไม่แน่ใจการไม่มั่นใจหรือบางคนเจอลักษณะของปมในใจตัวเองนั่นแหละที่ยังแก้ไม่ตกและไม่กล้า move on อาจารย์เจอบ่อยมากนะ ตอนพยากรณ์ดวงส่วนตัวแล้วก็ เจอคนที่มีปัญหามีปมในใจที่ไม่กล้ารักอะ ปมไม่กล้ารักเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแต่ปลดล็อกได้นะ คุณต้องกล้าที่จะเผชิญก่อน การปลดล็อกบางคนสามารถใช้วิธีการ creative visualization การมโนภาพเชิงบวกนะ หรือไม่ก็การพูด self talk กับตัวเอง คุณก็สามารถปลดล็อกได้ สิ่งนี้สิ่งสำคัญ ถ้าคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ก็ยังนิ่งเฉยนะ ความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ได้ยนยกระดับขึ้น หรือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจบหรือจะเลิกนะคะ หลายคู่ไปต่อกันได้ แต่หลายคู่อ่ะ อืม มันก็อาจจะถึงเวลาต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็เป็นไปได้ เนาะอืม ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะคะ ห้าดาบคุณดูสิไพ่ความรักของคุณน่ะ ขึ้นมาแบบ เป็นไพ่ไพ่ดาบนะไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่สี่ถ้วย บ่งบอกถึงภาวะนิ่ง อาจารย์มองว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสุดๆในด้านความรักก็ได้ ถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าหลายคนมีเกณฑ์เจอคู่นะ แต่ดาวเขาทำมุมดีจริงๆ คนที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์ หรือราศีสิงห์คุณอยู่เรือนที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่เจ็ดศุกร์ทำมุมทรายกับศุกร์หรือมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราศีสิงห์นั่นแหละคุณถึงจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีได้ในช่วงนี้นะคะ เอาล่ะยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ห้าดาบยังคงหันหลังให้คนที่มีคู่ หมายถึงคุณระวังภาวะของการที่หันหลังให้กัน เหนื่อยเบื่ออะไรต่างๆนะธนูนะคะอยากจะต้องการอิสระจึงหันหลังให้กันก่อนในช่วงนี้ไม่เป็นไรนะคะรอทุกสิ่งอย่างไปข้างหน้าก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาพลังงานในเดือนนี้ค่อนข้างจะหนักเหนื่อย พลังงานในเดือนนี้เป็นพลังงานที่แบบโอ้โห ชุลมุนวุ่นวายโกลาหลไปหมดนะคะถึงแม้จะมีเรื่องดีๆอยู่ระหว่างศุกร์กับพฤหัสที่มาช่วยต้นเดือนแรกครึ่งเดือนแรกก็ตามนะแต่ก็ต้องระมัดระวังอ่ะ การเงินการงานความรัก ครอบครัว ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องระวังสุดๆอาจารย์ขอไพ่ใบหนึ่ง โอ้โหคุณดูสิ สามดาบระวังให้สุดๆเลยนะหัวใจหัวใจอาจารย์เป็นสีดำใช่ไหม <laughs> อาจารย์ใช้โครมาโคมมันเป็นสีดำเนาะมันเป็นการเกลี่ยสีข้างหลังเลยเป็นสีดำ ทีนี้อ่ะ เออเรื่องสุขภาพต้องระวังสุดๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีโรคหัวใจเป็นปัญหาเดิมภาวะการกดดันทางจิตใจนะ ยูเรนัส square อาทิตย์ซึ่งจะเกิดจากการที่เป็นคู่รักต่างชาติ เป็นคุณพ่อหรือเกิดจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคนมีสีมีตำแหน่งที่มาเกี่ยวกับคุณก็เป็นไปได้ นะคะภาวะของเส้นเลือดความดันเลือดมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายมากๆนะคะชาวลัคนาราศีธนูในช่วงหลังจากนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอาการเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายยูเรนัสกับอังคารกุมกันน่ะโอ้ยอาจารย์ว่าหลายคนต้องป่วยกระทันหันเนาะ เออหลายคนมีเกณฑ์การเจ็บป่วยกระทันหันน่ะเอาล่ะยังไงก็ตาม สู้ๆสู้ๆนะเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ อืม อ่าชาวลัคนาราศีธนูจบไปแล้วนะคะก็ ขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะก็มีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามอาจารย์มาได้นะเดี๋ยวเรื่องความรักเจาะจงพิเศษอาจารย์ค่อยทำคลิปแยกให้นะคะวันนี้ลาไปแล้วขอให้โชคดีแล้วก็ระวังตัวกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย